สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องที่นำเสนอเหตุการณ์บ้านเมืองและความเคลื่อนไหวของการเมืองไทย ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆครับ
เมื่อวิทยาศาสตร์ผสานรัฐศาสตร์ ถอดรหัสพิมพ์เขียว ยศชนัน วงศ์สวัสดิ์กับภารกิจรีเซ็ตประเทศไทย สู่ศูนย์กลางอาเซียน จากห้องแลบวิจัยสู่สมรภูมิการเมืองที่ร้อนระอุ นี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทย ที่นักวิทยาศาสตร์ก้าวขึ้นมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี พร้อมอาวุธลับที่เรียกว่า Applied Science เพื่อทำลายกับดักความยากจนและวิกฤตหนี้สิน เจาะลึกวิสัยทัศน์อาจารย์เชน ยศชนัน วงศ์สวัสดิ์ผู้ที่จะมาเปลี่ยนนโยบายที่เคยปัดฝุ่น ให้กลายเป็นเครื่องยนต์เศรษฐกิจใหม่ พร้อมกางยุทธศาสตร์ความมั่นคงชายแดนไทยกัมพูชาแบบ แรงมาแรงกลับ แต่เฉียบคมด้วยกฎหมายโลก เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนขั้วอำนาจ แต่คือการใช้ตรรกะและเทคโนโลยี มาเขียนพิมพ์เขียวประเทศไทยใหม่ ให้ยืนหนึ่งในฐานะ Connectivity Hub ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่โลกต้องจับตา ในท่ามกลางมรสุมการเมืองที่ถาโถม และการเปลี่ยนแปลงของกระแสโลก การก้าวเข้ามาของนักวิทยาศาสตร์อย่างอาจารย์เชนนั้น ไม่ได้เป็นเพียงการสืบทอดเจตนารมณ์จากครอบครัวการเมืองที่คุ้นเคย แต่คือการนำตรรกะและเหตุผล มาวางทับบนประสบการณ์และความผิดพลาดในอดีตอย่างลุ่มลึก เขาเลือกที่จะมองโลกผ่านเลนส์ของความจริงว่า ไม่มีใครเก่งที่สุดในโลกที่มีปัญหาซับซ้อนเช่นนี้ การเปิดใจรับฟังจึงเป็นหัวใจสำคัญของการบริหารจัดการประเทศในยุคใหม่ พรรณนาภาพของพรรคการเมืองที่ไม่ได้ทำตัวเป็นเจ้าของอำนาจ แต่ทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการสะดวก เพื่อปลดล็อกกฎเกณฑ์ที่เคยล่าช้า ให้กลายเป็นความคล่องตัวที่โลกต้องการ วิสัยทัศน์นี้สะท้อนผ่านการมองประเทศไทยในมิติของโอกาสใหม่ ที่ต่อยอดจากรากฐานเดิมที่เข้มแข็ง โดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูง มาเพิ่มมูลค่าให้แก่ทุกองคาพยพ ตั้งแต่อาหารริมทางไปจนถึงอุตสาหกรรมมูลค่าสูง เพื่อดึงดูดเม็ดเงินจากยักษ์ใหญ่ระดับโลก อย่าง Microsoft หรือ Intel ให้หันมามองไทยในฐานะหุ้นส่วนที่มั่นคง และมีเสถียรภาพ ภายใต้หลักนิติธรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ นี่คือการประกาศศักดาว่า ไทยพร้อมแล้วที่จะก้าวข้ามความขัดแย้งเดิมๆ สู่การเป็นศูนย์กลางยุทธศาสตร์ที่เชื่อมโยงทั้งอินเดีย จีน และอินโดนีเซียเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ หัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนประเทศ ในมุมมองของอาจารย์เชน เริ่มต้นที่การรีเซ็ตฐานราก โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกร และประชาชนที่เผชิญมหาวิกฤตจากโควิด ซึ่งต้องได้รับการแก้ไขหนี้สิน และลดรายจ่ายอย่างเร่งด่วน เพื่อให้สามารถฟื้นตัวและยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง โดยมี Applied Science หรือวิทยาศาสตร์ประยุกต์เป็นเครื่องมือหลัก เช่น การยกระดับเกษตรกรรมทั่วไป สู่ medical food หรืออาหารทางการแพทย์ที่มีมูลค่ามหาศาล ในมิติของความมั่นคงชายแดน โดยเฉพาะประเด็นไทยกัมพูชา ยุทธศาสตร์ชัดเจนคือ การปกป้องอธิปไตยแบบแรงมาแรงกลับ แต่ต้องใช้การทูตสากลล้อมกรอบ โดยไทยต้องแสดงบทบาทเป็นพี่ใหญ่ในภูมิภาค เพื่อปราบปรามขบวนการสแกมเมอร์ข้างชาติ ซึ่งเป็นต้นตอของท่อน้ำเลี้ยงความขัดแย้ง เพื่อนำไปสู่สันติภาพที่ยั่งยืน ผ่านความร่วมมือทางเศรษฐกิจและซัพพลายเชน นอกจากนี้การแก้ปัญหาโลกเดือด ไม่ใช่แค่การรณรงค์ แต่คือการใช้ศาสตร์ Green Premium ทำให้เทคโนโลยีสะอาดมีราคาต่ำกว่าพลังงานแบบเดิม เพื่อจูงใจให้เกิดการเปลี่ยนผ่านสู่ Net Zero โดยอัตโนมัติ ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้ ต้องอาศัยรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนที่มีที่มาจากระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพื่อเป็นพิมพ์เขียวที่สร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุนเห็นว่า ทุกจุดบนแผ่นดินไทย คือพื้นที่แห่งความยุติธรรม และโอกาสที่เท่าเทียมกันสำหรับทุกคนนั่นเองครับ เปรียบเสมือนการสร้างบ้านที่มั่นคง เราไม่ได้แค่ทาสีใหม่ แต่กำลังตอกเสาเข็มด้วยเทคโนโลยี และล้อมรั้วด้วยหลักนิติธรรม เพื่อให้บ้านหลังนี้เป็นที่ต้อนรับของมิตรสหายทั่วโลกอย่างภาคภูมิใจครับ
เมื่อลมเปลี่ยนทิศที่เมืองรถม้า เมื่ออุดมการณ์และความรักเดินทางมาถึงจุดตัดสำคัญทางการเมือง จากอดีตสสสีส้มที่เคยครองใจมหาชนด้วยคะแนนเสียงถล่มทลาย สู่บทบาทใหม่ในฐานะสะใภ้บ้านใหญ่แห่งตระกูลโล่สุนทร วันนี้ มิ้งรภัสสรนิยโมสถ ข้ามฟากสวมเสื้อพรรคเพื่อไทย ลงสู้ศึกเลือกตั้งเขต4ลำปางอย่างเต็มตัว ท่ามกลางคำถามที่กระพือไปทั่วคุ้งน้ำวังว่า นี่คือการปรับเปลี่ยนเพื่อความอยู่รอด หรือคือกลยุทธ์กวาดที่นั่งแบบเบ็ดเสร็จของขั้วอำนาจเดิมในพื้นที่ ติดตามเจาะลึกเส้นทางพยัคฆ์สาวเมืองลำปาง ที่กำลังเป็นสปอตไลท์ดวงใหญ่ที่สุดของการเมืองภาคเหนือในขณะนี้ จับตากระแสความเคลื่อนไหวที่สั่นสะเทือนไปทั้งจังหวัดลำปาง เมื่อพื้นที่หน้าหมู่บ้านศาลาอำเภอเกาะคา ปรากฏป้ายหาเสียงใบแรกที่ทำเอาคอการเมืองต้องหยุดชะงัก ไม่ใช่เพราะเป็นป้ายของผู้สมัครหน้าใหม่ แต่เป็นภาพของนส.รภัสสรนิยโมสถ หรือมิ้ง อดีตสสพรรคประชาชน ที่วันนี้ยืนเคียงข้างนายยศชนันวงศ์สวัสดิ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย พร้อมสโลแกนเพื่อไทยทำได้ นี่คือปรากฏการณ์ที่สะท้อนถึงรอยต่อทางการเมืองที่น่าสนใจที่สุด เพราะรภัสสรไม่ใช่เพียงแค่นักการเมืองหญิงรุ่นใหม่ แต่เธอคือสะใภ้บ้านใหญ่ของนายไพโรจน์โล่สุนทร สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย และเป็นภรรยาคู่ชีวิตของนายธนาธรโล่สุนทร สสลำปางเขต2 การข้ามขั้วครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของการย้ายสังกัด แต่มันคือการผนวกรวมระหว่างฐานเสียงเดิมที่เคยหนาแน่นของพรรคฝ่ายค้าน เข้ากับบารมีของตระกูลการเมืองเก่าแก่ที่หยั่งรากลึกในลำปางมาอย่างยาวนาน การเลือกตั้งครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การชิงเก้าอี้ แต่คือบทพิสูจน์ศรัทธาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ 5 อำเภอ ทั้งเกาะคา สบปราบ เสริมงาม เถิน และแม่พริก ว่าจะยังคงเชื่อมั่นในตัวตนของเธอภายใต้สีเสื้อใหม่นี้หรือไม่ หากย้อนมองเส้นทางของมิ้งรภัสสรในวัย 34 ปี เธอคือผู้สมัครที่สร้างปรากฏการณ์ได้รับคะแนนเสียงอย่างท่วมท้นถึง 47,027 คะแนน ในการเลือกตั้งครั้งก่อน ภายใต้สีเสื้อพรรคก้าวไกล ก่อนจะย้ายสังกัดมาสู่พรรคประชาชนหลังจากการยุบพรรค อย่างไรก็ตามจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นหลังจากงานมงคลสมรสเมื่อต้นปี 2568 ซึ่งมีบุคคลสำคัญระดับประเทศอย่างนายทักษิณชินวัตรและนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไปร่วมอวยพร จนกระทั่งเมื่อมีการประกาศยุบสภา เธอได้ตัดสินใจโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดีย ประกาศยุติบทบาทกับพรรคประชาชน โดยให้เหตุผลสำคัญว่าเป็นการตัดสินใจเพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย ทั้งสมาชิกพรรค ทีมงานจังหวัด และคณะกรรมการบริหาร รภัสสรย้ำชัดว่า อุดมการณ์ของเธอยังคงเดิม ไม่ได้เปลี่ยนไปเพราะต้องการผลประโยชน์ แต่เป็นการตัดสินใจเพื่อให้สามารถสานต่อเจตนารมณ์ในการแก้ปัญหาที่ยังค้างคาให้กับพี่น้องชาวลำปางได้ อย่างต่อเนื่องและราบรื่นที่สุด การย้ายเข้าสู่พรรคเพื่อไทยในครั้งนี้ จึงถูกมองว่าเป็นทางเลือกที่ลงตัวที่สุด ในการผสานงานการเมืองให้เป็นเนื้อเดียวกับครอบครัวโล่สุนทร โดยเฉพาะในเขตเลือกตั้งที่ 4 ที่เธอต้องลงสนามประชันกับคู่แข่งที่น่าจับตา ทั้งนายแพทย์บอลสุริยะจากพรรคประชาชน และนางภูมิราจันทรสุรินทร์จากพรรคภูมิใจไทย ซึ่งถือเป็นการเดิมพันสำคัญว่า ฐานเสียงเดิมที่เคยสนับสนุนเธอจะยังคงเหนียวแน่นไหม เมื่ออดีตดาวเด่นจากค่ายส้มต้องหันมาทำหน้าที่ในนามค่ายแดงอย่างเต็มตัว บทสรุปของการข้ามขั้วทางการเมืองครั้งนี้ คือการสะท้อนภาพลักษณ์ใหม่ของบ้านใหญ่ลำปาง ที่มีการผสมผสานระหว่างนักการเมืองรุ่นใหม่ ที่มีฐานเสียงมวลชนเข้มแข็ง เข้ากับโครงสร้างอำนาจเดิมที่มีบารมีล้นเหลือ รภัสสรนิยโมสถกำลังทำให้เราเห็นว่าในโลกของการเมือง อุดมการณ์และความเป็นจริงบางครั้งต้องหาจุดสมดุลเพื่อให้งานเดินหน้าต่อไปได้ การเลือกตั้งเขต 4 ลำปางหลังจากนี้ จะกลายเป็นสนามแข่งขันที่ดุเดือดและน่าติดตามที่สุด เพราะเป็นการสู้กันระหว่างอดีตเพื่อนร่วมอุดมการณ์และขั้วอำนาจใหม่ที่มีต้นทุนเดิมสูงลิบ ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็นคำตอบว่า หัวใจของชาวลำปางนั้น ยึดติดที่ตัวบุคคลหรือพรรคการเมืองกันแน่ เปรียบได้กับการเปลี่ยนคนขับบนรถเมล์คันเดิม แม้สีรถจะเปลี่ยนไป หรือคนขับจะย้ายสังกัด แต่เป้าหมายคือการส่งผู้โดยสารให้ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยและรวดเร็วที่สุดนั่นเอง